สวัสดีค่ะ กลับมาพบอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ราคาในช่วงเช้าปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องมาแตะจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ทั้งนี้ก็เนื่องจากได้รับปัจจัยลบหลายๆทางค่ะ นำโดยเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยเกิดการสั่นคลอนขึ้น เยอรมนีลดการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจลงสู่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับปีหน้าและ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ นอกจากนั้น มูดี้ยังมีแนวโน้มปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงในหลายๆประเทศ นำโดยฝรั่งเศสนะคะ และขณะนี้ได้ปรับลดความน่าเชื่อถือของของสเปนลงไปถึงสองขั้นค่ะ นอกจากนั้นการแก้ไขปัญหาหนี้ของกรีซนั้นยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร แม้ว่ากรีซจะสามารถระดมทุนครั้งล่าสุดได้ หนึ่งจุดหกสองห้า พันล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตาม มาตรการการรัดเข็มขัดในกรีซนั้น ส่งผลให้ทำให้เกิดการประท้วงภายในประเทศนะคะ ซึ่งเป็นตัวขัดขวางการแก้ไขปัญหาหนี้ต่อไป นอกจากนั้นเศรษฐกิจโลกที่มีภาวะถดถอยอย่างเช่นจีนและสหรัฐ ก็เป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำมีแนวโน้มไม่สามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้ค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในเย็นวันนี้นะคะ ก็คือตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านและการอนุญาตอนุญาตก่อสร้างเดือนกันยายน และดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกันยายนค่ะ หากเราลองมาพิจารณาจากกราฟนะคะ ยังส่งสัญญาณลบในหลายในหลายๆทางค่ะ อาทิเอ่อราคาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่สามารถผ่านเอ่อเส้น moving average ที่ เจ็ดสิบห้า และ สองร้อย ไปได้ รวมถึงเส้น stochastic นะคะ ยังอยู่ในโซนของ overbought อยู่ ก็มีแนวโน้มว่าน่าจะปรับตัวลดลงในช่วงระยะสั้นนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามจะเห็นว่าราคาเนี่ยถูกมีแรงรับเข้ามาทุกครั้งที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ซึ่งขณะนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง ก็คาดว่าถ้าราคาปรับตัวลดลงไปมากเนี่ย ปรับตัวลดลงก็ไม่น่าจะปรับตัวลดลงไปมาก เราให้แนวรับที่สำคัญไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ หากวันนี้ราคาลดลงไปต่ำกว่าที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ก็เอ่อแนวโน้มราคาทองคำเนี่ยอาจจะอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ เราให้แนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า และถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อย แนวต้านสำหรับวันนี้ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า และถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ค่ะ สำหรับการรายงานทองคำในเย็นวันนี้ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ